มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้อ่ะ พี่มิรินอ่ะอยากวาดแผ่นใหม่ค่ะ ก็เลยมาถ่ายอีกนะคะ เดี๋ยวจะวาดให้ดูอีกนะคะ นี่ค่ะ มาเจอคานาโอะอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาวาดคานาโอะกันค่ะ วาด เป็นแบบนี้นะคะ นี่คือลูกแก้วก่อนนะคะ ลูกแก้ววิเศษค่ะ สำหรับว่า มีคนตายอยู่ค่ะ และ เป็นชินุบุกับคานาเอะค่ะ ที่ตายแล้วค่ะ เหลือแต่คานาโอะผู้เดียวนี้ค่ะ ไว้นะคะ ก็คือก้อนหินผีกับดักค่ะ พอมาดักแล้วเจอก้อนหินเขาไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ เขาโดนกัดอย่างเดียวค่ะ แล้วกลุ่มไหนค่าศูนย์ก็แย่ค่ะ พันโอตายค่ะ นี่คือเลือดไหลออกมานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ มันน่ากลัวไหมคะ ถ้าว่าน่ากลัวกดไลค์ให้100วิวเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้พี่มิลินทำอะไรคะ ก็ติดต่อที่ MirinAndKirinFamily นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลืมอยากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ช่อง MirinAndKirinFamily ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้มิริน พี่มิรินเนี่ยก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ